รับซื้อห้าบาทปี สี่หก และสิบบาทสองสี เอเปค เอฟ ซี วังทองหลางส่งเหรียญมาขาย ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบ หายาก เอฟ ซี ลาดพร้าวแขวงทองหลางเขตวังทองหลาง ส่งเหรียญมาขาย สวัสดีเจ้าของกล่อง เขตลาดพร้าว <laughs> ปอปาถนัดเรียกเขตลาดพร้าวมา เขตลาดพร้าวอ่ะปอปาสวัสดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ที่ กำลังติดตามช่องของปอปาอยู่เนาะคอยดูปอปาเปิดกล่องอยู่ เอากล่องนี้ เราได้รับกันมาเป็น เอฟ ซี จากกรุงเทพมหานครก็ว่าได้เนาะแถวแถว ลาดพร้าววังทองหลางลาดพร้าวแปดสิบ เมื่อก่อนปอปาไปบ่อย <laughs> แถวลาดพร้าวฮะเขาทะลุมาแถวแถวนี่เลยรามคำแหงใช่ไหมมีหลายซอย เอฟ ซี ฮะนะซอยแถวแถววัดเทพลีลาเอ่ยเลยเอ่ยประมาณนั้นปอปาขอพูดนิดนึง เอฟ ซี ปอปา พอมาเจอ เอฟ ซี เขตแถวแถวลาดพร้าวแถววังทองหลางแถวรามคำแหงเนี่ยปอปาก็นึกถึง ครั้งอดีตเมื่อก่อนปอปาเคยทำงานอยู่แถวนั้นอ่ะก็ เอฟ ซี ท่านนี้ อืม ส่งเหรียญมาให้กับปอปามีอะไรกันบ้าง เอฟ ซี เราได้รับมาสองชิ้น สองชิ้นจะเป็นเหรียญอะไรเนาะเรามาเปิดดูกัน ไม่มั่นใจว่าเป็นนักสะสมอ่าท่านใหม่หรือเปล่าส่งเหรียญครั้งแรกไหม นะส่งเหรียญครั้งแรกไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน มาดูเหรียญจาก ลาดพร้าวกัน เอฟ ซี เป็นเหรียญอะไรเนาะเราได้มากันสองชิ้นห่อนี้เบามาก เอฟ ซี ฮะเบาอย่างกระปุยนุ่นนะคาดว่าน่าจะเป็นเหรียญอ่าน่าจะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมกันบ้างละนะก็ห่อมาซะอย่างถือว่าดีกันเลยทีเดียว เอฟ ซี นะอ่ะ เรามาดูซิว่าเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ย ปื๊ด <laughs> ไม่มั่นใจว่าส่งเหรียญครั้งแรกไหมลืมถามแอดมินและแอดมินก็ไม่ค่อยได้แจ้ง เอาละ เอฟ ซี จะเป็นเหรียญอะไรก็ตามเนาะเราวางไว้เดี๋ยวค่อยบรรยายกันทีหลังเรามาเปิดดูเหรียญกันก่อนฮึบอืมเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ย ปั๊บ อ่ะตรงนี้จะเป็นเหรียญ เป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกใช่ไหมเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกวาระใหม่ของอ่ารัชกาลที่สิบ เนาะอ่ะก็เหรียญชุดนี้ก็มีกันราวสักสิบกว่าวาระมั้งปะปาก็ไม่ค่อยได้ติดตามเคยมีนักสะสมส่งมาให้ปะปาเก็บเก็บเก็บไว้แล้วก็ทำได้หลายวาระออกแบ่งปันออกไปก็มี เหรียญสิบอ่าเหรียญยี่สิบบาทนิกเกิล เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญยี่สิบบาทสมัยเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกสมัยรัชกาลที่สิบโอเคนะฮะอ่ะเรามีมากันหนึ่งเหรียญวางไว้มาแรกๆก็เหมือนชื่อเสียงเขาจะแต่ท้ายที่สุด เอฟ ซี เป็นเหรียญที่ยังไม่ได้รับความนิยม มากนักปะปาก็ไม่ค่อยจะได้มาบ่อยแล้วก็ไม่มีโอกาสนำเสนอด้วยอ่ะโอเควางไว้เนาะเป็นเหรียญยี่สิบบาทสมัยรัชกาลที่สิบของเรา อันนี้อะไรกันเอ่ยอ่ะ เป็นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เอฟ ซี ฮะ เราได้มากันหนึ่งเหรียญนี่คือเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นเหรียญผลิตน้อยหายากลำดับที่สองลองลองจากปีสี่สิบปัจจุบันนี้ราคาเหรียญไม่ค่อยแรง เอฟ ซี สังเกตดูนะฮะ ไม่ใช่แค่ปีสี่หกนะใครสังเกตว่าดูราคาประกาศรับซื้อ ปีสี่สิบที่หายากที่สุดเมื่อก่อนเนี่ยราคาเป็นหมื่นหมื่นห้าเป็นหมื่น เอฟ ซี เป็นหมื่นนะเดี๋ยวนี้ รับซื้อกันไม่น่าจะเกิน สามพัน หกพัน บาทเท่านั้นเองนะผ่านการใช้งานเนี่ยพูดถึงปีสี่สิบนะก็ไม่ใช่ว่าปีสี่หกจะราคาร่วงเริ่มต้นแค่เหรียญละสองร้อยถึงสี่ร้อย ห้าร้อยนะ เอฟ ซี ปีสี่สิบนี่ก็ร่วง สิบบาทปีสามหนึ่งก็ราคาร่วงร่วงทีร่วงกันเป็นครึ่งเลย เอฟ ซี นะดังนั้นใครมีปีสี่หกไม่ต้องเสียใจนะฮะที่ราคาไม่แพง ขนาดปีสี่สิบหายากอันดับหนึ่งนะเขายังร่วงนะจากเป็นหมื่นจาก เจ็ดพัน แปดพัน ตอนเนี้ยเหลืออยู่แค่ สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน เท่านั้นเองโอเคนะฮะคอยติดตามกันต่อไปอ่ะหลังจากนั้นเป็นเหรียญอะไรกันนี่อันนี้เป็นเหรียญอ่ะเดี๋ยวป้าปาทยอยเปิดเลยเนาะป้าปาขออนุญาตตัดเลยนะฮะ อันนี้รู้สึกจะเป็นเอเปกใช่ไหมอ่ะเอเปกใครที่มีฮะป้าปารับซื้อนะ สิบบาทสองสีเอเปก ใครที่มีปอปารับซื้อหรือว่าจะเป็นเหรียญสิบบาทอ่าสองสีที่ลึกส่งส่งข่าวเลยเนาะเหรียญสิบบาทสองสีที่ลึกเนี่ยถ้าหากไม่ผ่านการใช้งานใน เอฟ ซี ฮะไม่ว่าจะเป็นเอเปกหรือว่าสิบบาทคุดธนาคารไทยแห่งแรกอะไรก็แล้วแต่นะสามารถติดต่อมาหรือว่าเป็นเหรียญสิบบาทอื่นๆวาระย่อยๆนะถ้าไม่ผ่านการใช้งานนะฮะนะถ้าไม่ผ่านการใช้งานจริงๆย้ำเลยนะฮะปอปารับซื้อถ้าหากเป็นวาระย่อยๆนะเหรียญไม่ผ่านการใช้งานก็คงดูออกใช่ไหมเหรียญเก็บรักษาไว้ดีด้วยหรือเปล่าเนี่ย นะไม่สนิมไม่ก่อนไม่อะไรก็ ปอปาก็ยังรับซื้อกันอยู่นะจะมากน้อยแค่ไหนระยะนี้ก็ต้องติดตามกันเอาด้วยโอเคนะฮะใครที่มีอ่ะอันนี้เป็นวาระย่อยๆนะฮะนะวาระย่อยๆใครที่มีฮะหากไม่ผ่านการใช้งานทุกวาระก็ลองเข้ามาคุยกับแอดมินดูก่อนนะถ้าหากไม่มีที่ขายนะฮะหากไม่มีที่ขายช่วงนี้ราคาเหรียญถึงไหนแล้วอะไรยังไง เอฟ ซี ก็มาติดตามดูแต่ปอปาบอกไว้ก่อนนะฮะเหรียญสิบเหรียญสิบบาทสองสีที่ลึกเนี่ย ที่จะมีราคาแพงจริงๆก็จะเป็นเอเปกกับคุดนะรับซื้อกันตั้งแต่เหรียญละ ผ่านการใช้งานก็ห้าสิบผ่านการใช้งานสมบูรณ์นะนะแล้วแต่สภาพและผ่านการใช้งานนะนะอาจจะเป็นห้าสิบ จนถึงไม่ผ่านการใช้งานใครที่มีฮะเอเปกกับคุดเนี่ยปะปาก็ยังรับซื้ออยู่ที่ระดับร้อยอยู่เช่นเดิมนะฮะระดับร้อยแต่จะบอกว่าร้อยสี่สิบไหมตอนนี้เจ้าป่าก็ชักจะไม่ค่อยกล้า ต้องดูสภาพเหรียญก่อนนะไม่ผ่านการใช้งานนะอยู่ในโหมดเก่าเก็บหรือว่าเก็บรักษาดีด้วยนะบางทีไม่ผ่านการใช้งานผิววิงวิงก็จริง แต่พูดถึงว่าผิวเดิมนะแต่ก็จะมีคราบความดำบางทีไม่ได้เก็บรักษาไว้ดีไงเนาะโอเคนะฮะใครที่มีเอเปกกับคุดปะปาก็สูงสุดสวยสุดจะจัดก็ก็เกินร้อยเหมือนกันจะเกินร้อยเท่าไหร่เท่านั้นเองแต่ปะปารับซื้อนะถ้าผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยราคาก็ drop เป็นเรื่องธรรมดาโอเคนะเอเปกกับคุด หรือจะเป็นวาระย่อยๆทุกวาระเลยนะหรืออาจจะเป็นวรรคบางกาญจนาภิเษกอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวไปคุยกับแอดมินเอาละกันถ้าหากว่ายังไม่มีแหล่งขายยังไม่มีที่ขายแต่ขอไม่ผ่านการใช้งานนะฮะผ่านการใช้งานแล้วเนี่ย บอกเลย ราคานี้แทบไม่มีเกินหน้าเหรียญ แทบจะต้องแลกเท่าหน้าเหรียญกันแล้วแหละสำหรับสิบบาทสองสีที่เรียกวาระย่อยๆโอเคนะฮะแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานสีสดใสเลยเนี่ย <coughs> ทุกวาระเลยติดต่อแอดมินมานะฮะโอเคเนาะปะปาเป็นช่องรับซื้อเหรียญราคาไม่แพงมากนักเพื่อส่งต่อให้กับชาวไทยหลายๆจังหวัด ทุกภาคถ้าเป็นไปได้นะก็ปะปาก็พยายามจะขยายนะฮะขยายชักชวนเชิญชวนให้ชาวไทยเราทุกๆภาคเลยช่วยกันเก็บสะสมเหรียญกระสาบไทยเรานะปะปาก็เลยต้องนำเหรียญที่ผลิตมากหาง่าย มาบรรยาย มากระจายส่งต่อพยายามส่งต่อให้กับชาวไทยทุกๆทั่วทั่วทุกๆจังหวัดทุกภาคโอเคถ้าเป็นไปได้เนาะแต่ก็คงจะใช้เวลานานเอาละวันนี้เราได้เหรียญสิบบาทเอเปกมา เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญแทบจะว่าอันดับหนึ่ง นะคองคู่คองอ่าคู่ไปกับสิบบาทอ่าเราไม่มีวันนี้คุดใช่ไหมอืมนั่นแหละเอาเอเปกใครที่มีประปารับซื้อฮะเริ่มต้นถ้าผ่านการใช้งานก็ไม่ว่ากันไปนะสี่สิบ ห้าสิบถ้าไม่ผ่านการใช้งาน เก่าเก็บก็ราคาหนึ่งแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานสภาพวิ่งเลยดูง่ายๆ เอฟ ซี ฮะเขาจะแจ่มคมผิวไฟจับกันเลยแหละนะผิวไฟผิวทองจับกันเลยถ้าอย่างนั้นก็ร้อยกว่าบาทอยู่แล้วปัจจุบันวันนี้จะร้อยเท่าไหร่เท่านั้นเองแต่ปาปาก็ยังยืนยันว่ารับซื้อหรือเหรียญห้าบาทปีสี่หก เอฟ ซี ห้าใครที่มีเริ่มต้นที่เหรียญละสองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยถ้าหากไม่ผ่านการใช้งานก็เป็นห้าร้อยเช่นเดียวกันเนาะอ่ะเอาเหรียญหลักๆตรงนี้หรือว่า อาจจะเป็นเหรียญวาระย่อยๆย้ำนะฮะแต่ต้องไม่ผ่านการใช้งานเพราะว่าเหรียญที่ลึกนั้นผลิตออกมาหลายวาระ ถ้าผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอไปก่อน เอฟ ซี ผ่านการใช้งานหรือยังไงก็คุยกับแอดมินเอาโอเคเนาะนี่คือรายการเหรียญที่นักสะสม แถวแถวลาดพร้าวเขตวังทองหลางส่งเหรียญมาขายป้าปาฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้ด้วยนะฝากขอบคุณจริงๆถ้าหากได้รับเงินจากช่องของป้าปาคิดว่าช่องของป้าปารับซื้อเหรียญแล้วจ่ายเงินท่านจริงนะไม่เบี้ยวไม่คดไม่โกงก็สามารถหาเหรียญส่งแบ่งปันในช่องของป้าปาได้นะฮะเนาะก็ต้องทำใจเอาระยะนี้กำลี่กำไรกำลุ่งกำไรก็ไม่ค่อยจะแพงกันนะท่านก็อาจจะต้องไปจับมาในราคาที่ไม่แพงแต่ก็ต้องมาขายในราคาที่ไม่แพงอีกฉะนั้นก็ ค่อยๆขยับขยายกันไป เอฟ ซี ฮะทุกอย่างก็ต้องรอวันและเวลาเนาะไปเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ช่องของป้าปารับซื้อเหรียญตามสภาพ ถึงจะเป็นเหรียญโบราณเหรียญหมุนเวียนตัวติดผลิตน้อยหายากหากสภาพไม่สวยราคาก็ไม่สูงบางเหรียญตำหนิมากอาจไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญด้วยซ้ำโอเคนะฮะฉะนั้นให้เข้าใจตามนี้และอีกอย่างหลายคนเข้าใจว่าเหรียญโบราณจะต้องมีราคาแพงหมดทุกเหรียญทุกชนิดราคาทุกราชการ ไม่จริงฮะ เอฟ ซี นะ หากเป็นสภาพผิวที่แย่จัดๆราคาแทบจะไม่เกินหน้าเหรียญผุก่อนตกน้ำจมดินจมทรายมาเป็นห้าปีสิบปีถูกไปค้นขึ้นมาผุก่อนแล้วมาขายเหรียญโบราณก็ไม่มีค่าเช่นเดียวกันสำหรับในวงการเหรียญบ้านเราโอเคไหมฮะต้องคอยติดตามด้วยเหรียญโบราณ ไม่ใช่จะราคาแพงหมดทุกเหรียญทุกวันนี้ป้าปาก็รับซื้อขายอยู่ที่หลักสิบและหลายสิบหลักร้อยถึงได้หลายร้อยเท่านั้นเองนะสภาพแย่ราคาก็แย่ตามไปด้วยฉะนั้นก็เก็บรักษาสภาพผิวเหรียญไว้ให้ดีคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้สวัสดีครับ